วันที่โชคชะตาไม่อยู่ เคียงข้างเรา วันที่มีแค่เรา อยู่เคียงข้างกัน อย่าทะเลาะกันอยู่กันดีๆลูก โอ้ย มีบุญ มีบุญ No sit Tony you sit sit นั่งลง โอเค โอเค sit good boy สวัสดีนะคะทุกคน พบกันตอน เย็นย่ำใกล้อัสดง ปลูกผักทำสวนคือเก่าคือเดิมนะคะ วัน นั้นที่มีแต่จมล้มลุกคลุกคลาน วันนั้นความจริงสลายกลายเป็นฝัน วันนั้น เราเหลือแต่คำว่าเราจริงๆ อยู่ร่วมอุ๊ยพอละ <laughs> เดี๋ยวจะโดนละเมิด ละเมิดลิขสิทธิ์เพลง นี่ก็ไม่รู้ไม่รู้จะเหลือหรือเปล่า เดี๋ยวจะให้ เอ ไอ ช่วยแต่งเพลงเอง ร้องเองซะเลย แล้วก็ มีบุญ มีบุญ มีบุญมีความดาว แล้วก็ยังดีที่ คุณเสกโลโซนะคะเขา มีจิตใจกว้างขวางนะ เป็นมหากุศลเลยนะ <laughs> อนุญาตให้เอาเพลง เอาเพลงทุกเพลงของเขาเน่ะไปร้องทำมากินได้ว่างั้น ลำพังจะหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวก็ลำบากอยู่แล้ว เขาก็จะไม่ฟ้องร้องลิขสิทธิ์อะไรทั้งนั้นนะ <laughs> เนี่ยต้องอย่างนี้ต้อง โอ้ย ถือว่าเป็นฮีโร่เลยนะเนี่ย เป็นซูเปอร์สตาร์ที่มีจิตใจกว้างขวาง กล้าได้กล้าเสียนะ <laughs> สมัยเขาทะเลาะกับนายห้างเก่าเขาอะโอ้โห แต่ว่าก็น่าเห็นใจเนาะคุณเสกเขาก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยสุขภาพ ร่างกายจิตใจนะคะ ก็ นั่นแหละ นะ เราก็เลย ต่อไปนี้ก็จะร้องเพลงพิเศษ <laughs> ดีกว่า ร้องได้อย่างสบายใจ ไม่เป็นการละเมิดสิทธิ์เขานะ แล้วโททอมมี่จะมาอะไรอยู่อะไรตรงนี้มามี่จะทำงานมามี่ working โอเค โอ้ยเด็กๆพวกนี้ sit ทอมมี่ทอมมี่ you sit.
จะแย่งกันมาเสนอหน้านะ อ่ากำลังจะผสมดินปลูกผักนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ นี่นะ เดี๋ยวนะ ขาตั้งกล้องนะ ก็จะไม่ตัดต่อแล้วนะ ก็จะทำแบบเรียว ต้องเสียเวลาไป ตัดต่อคลิปอีก แต่ว่าอันนี้ขานะ ต่ำสุดได้แค่นี้ ขาอันนี้ อีกอันนึงอ่ะ ต่ำได้กว่านี้อยู่ แต่ว่า ไม่ได้หยิบมา ขาตั้งกล้อง มีบุญ มีบุญครับลูกครับ good boy ถ้ามันมีให้ออกมาจะวุ่นวายไหมอ่ามีบุญ จะวุ่นวายไหม ก็อยากออกมาเล่นกับเพื่อนกับฝูงแต่มีมันวุ่นวาย ตัวเองก็ใช้งานได้แค่สองขาหน้านะก็แบบ <laughs> วุ่นวายเจ้ามีบุญเนี่ยเอามีให้ออกมานะ เอามีให้ออกมานะลูกอย่าวุ่นวายนะอย่าวุ่นวายมี working โอเค good boy มีบุญ good boy โอเคโอเคโอเคเอามามี help you เอามามีให้ออกมา โอ้ย <laughs> ปวดแขนเคล็ดไปหมดแล้วนี่ แขนฉัน จะกินยาคลายกล้ามเนื้ออะไรเย็นนี้ อันนี้ก็ต้องไปซื้อยาไอ้บำรุงระบบประสาทปลายประสาทนี่เขากิน วันละเม็ดเม็ดละหกบาทนะ ยาเพิ่งหมดเพิ่งไปซื้อมา ก็เอาเท่าที่ได้นะก็ คงจะได้แค่นี้ ขาหลังเขาที่เส้นประสาทถูกทำลายนะโทนี่ทอมมี่ get away โอ้ยเจ้าสองตัวนี้ก็น่ารำคาญ มีเพื่อนรุ่นน้องบอกว่าพี่เดี๋ยวหนูจะเอา น้ำสมุนไพรมาให้ว่างั้นสมุนไพรภูคาว ภูคาวหรือคาวตองนะคะ เอ่อ สุดยอดเลยนะบอกว่าอย่างนี้ <laughs> ขนาดหมาที่บ้านนะ มันเคยเดินได้นะอยู่ๆขามันก็อ่อนแรง แล้วก็ หนูก็เอานี่ให้กินแหละก็บอกว่าละกึบน้อยๆว่างั้น น้อยๆน้อยๆเขาบอกว่าคงจะประมาณซีซีหนึ่งนี่แหละ เป็นน้ำสมุนไพรของคนนะนะคะกิน ข้างขวดเขาก็แนะนำให้กินวันละเป๊กวันละช็อตนะนะสำหรับคนนะนะแต่ว่าหมาเนี่ยเขาบอกก็ให้นิดเดียว เออ ก็ สักพักต่อมาก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ว่างั้น <laughs> หมาจากขาอ่อนแรง ก็ลุกขึ้นมาวิ่งได้นะ จากหมาที่แก่ๆหมาประจำเดือนหมดแล้ว กินน้ำสมุนไพรก็ กลับมามีเมนว่างั้น <laughs> สุดยอดมากเลยนะเอาแล้วเธอกินหรือเปล่าหรือเธอซื้อไป หนูกินอยู่พักเดียวว่างั้นกินอยู่แป๊บเดียวขี้เกียจกิน ใส่ตู้เย็นไว้ถ้ายังไม่หมดอายุจะเอามาให้ อืม เขาก็ให้ราคามากเลยนะเขาบอกว่าโอ้สุดยอดจริงๆ สมุนไพรพลูคาวหรือคาวตองมันก็จะมีสรรพคุณเด่นๆในด้านของสารต้านอนุมูลอิสระที่ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ก็มีหลายสายพันธุ์อยู่น้องคนนี้บอกมันต้องแล้วแต่สายพันธุ์นะพี่ไม่ใช่มันจะเยอะไปทุกสายพันธุ์ <laughs> สายพันธุ์ที่เขามาสกัดนี่มันสุดยอดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็ต้านอนุมูลอิสระใช่ไหมที่เด่นๆก็คือต้านมะเร็งนะคะ ป้องกันแล้วก็ยับยั้ง เซลล์มะเร็งไม่ให้แพร่กระจายแล้วก็ อันนี้เป็นข้อมูลด้านวิชาการนะเราก็ไปสืบค้นมา แล้วก็ช่วยลดความดันช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดความดันเบาหวานพวกมะเร็งมะเร็งแม่เขาก็เป็นเบาหวานเป็นเคยเป็นคนไข้ของเราเองนี่แหละ คนไข้ฟอกไตนะคะคนไข้เบาหวานเนี่ยหลอดเลือดมันก็จะแข็งเนาะส่วนปลายนะมันก็จะเวลามีบาดมีแผลไม่ค่อยไม่ค่อยรู้ตัวแล้วก็ อ่ามันก็จะมีไม่มีเลือดไปเลี้ยงเพียงพอ blood supply ไม่พอมันก็จะ เกิดแผลเน่าแผลเปื่อยเนื้อตายอะไรอย่างนี้นะเขาบอกว่าเขาให้แม่เขากินอ่ะ ก็ดีขึ้นว่างั้นเออแผลเบาหวาน จากเกือบจะได้ตัดขาแล้ว แผลก็แห้งก็ ก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ว่างั้นก็เลยแบบนัดกันว่าจะ วันอาทิตย์เขาก็มาเฮฮาปาร์ตี้ที่บาร์ที่คุณพ่อบ้านเปิดบาร์วันอาทิตย์เนาะ เป็นเมียฝรั่งนะนี่เป็น มาดามรุ่นน้อง เขาก็ลืมเจอกันหลายครั้งแต่เขานัดไปเอาเนี่ยว่าเมื่อวัน วันจันทร์ที่แล้ววันจันทร์เมื่อกี้นี่ก็แบบคุณพ่อบ้านข้ามไปทำงานแล้วกลับสวรรณเขตเราก็เลยไม่ได้ เราก็เลยไม่ได้ไป ปกติทุกวันจันทร์กับพฤหัสก็จะมีซุมแซวแนวฝรั่งเนาะ <laughs> ร้านชำข้างๆทาง แถวตาดแคนโอ้ไปไปมามันก็จะคลิปจะยืดยาว อ่ะก็จะมา ผสมดินนะคะดินปลูกก็เป็นใช้บริการดินถุงนะช่วงนี้หมักดินไม่พอแต่ตอนนี้นะ เอ่อ หลุมหลบภัยที่ให้ จ้างให้คนงานเขา เคลียร์ขึ้นมานะคะหลุมลึกเมตรหนึ่งกว้างสามคูณสี่เมตรน่ะ ปรากฏว่ามันมีใบไม้หมักหมมเป็นแรมปีนะมันก็จะเป็นดินดินเศษใบไม้เดี๋ยวจะไปเอานั้นนะมาปลูกผักปลูกต้นไม้นะคะเราก็อาจจะไม่ได้ซื้อดินไปสักพักใหญ่ๆโอ้โหสุดยอดเลยนะ ดิน ก็ไม่ได้แพงหรอกมึงซื้อเยอะมันก็แพงเจ็ดถุงร้อยนะเราใช้ทีหนึ่งซื้อมา ทีละสองร้อยนี่ก็แป๊บเดียวก็หมดละแป๊บแป๊บ ก็จะเอาขุดอันนั้นนะมาปลูกก่อนแล้วมันเป็นทั้งปุ๋ยเป็นทั้งดินไปในตัวคุณผู้ชม เออมันต้องใช้ การเวลาแล้วก็มีความชื้นมีจุลินทรีย์ในดิน ช่วยย่อยสลายให้มันกลายจากใบไม้ผุๆกลายเป็นดินน่ะมันก็ มันใช้เวลาอยู่นะ ซึ่งใบไม้รอบๆบ้านเรานี้มันก็มีมากมายมหาศาลบานตะไทยนะคะเอาเข้าจริงๆแล้วมันก็ทรัพยากรจากธรรมชาติเปล่าๆปลีๆมันเยอะมากฟืนตัวเนี้ย เออก็เลยมีไอเดียว่าหลุมนั้นน่ะเคลียร์ขึ้นมาแล้วนะตักดินจะตักดินมาปลูกต้นไม้มาทำเป็นไอ้ที่ย่อยยังไม่ดีก็เอามาเป็น รอง กระถางต้นไม้อะไรเงี้ยมันก็เริ่มย่อยสลาย หลุมนั่นน่ะตอนแรกว่าจะลงไปปลูกต้นไม้นะดูไอเดียสิ <laughs> ความคิดจะไปปลูกไอ้น้อยหนาหรือมะม่วงก็ได้คือลึกลงไปหลุมเม็ดหนึ่งใช่ไหมพอมันขึ้นมาเป็นต้นเราก็จะคุมไม่ให้มัน ความสูงอะนะตัดแต่งไม่ให้เขาสูงมากแล้วก็จะได้ต้นต้นไม้ที่แบบเก็บกินผลง่ายๆคิดตื้นๆคิดแค่นั้นจริงๆหลุมน่ะหลุมเบลอเบล่าจ้างเขาขุดนะ ตอนแรกตอนแรกจะทำเป็นสระน้อยคอยรักนั่งหย่อนอารมณ์แล้วก็เลี้ยงบัวเลี้ยงปลาอะไรอย่างนี้นะแต่ดูแล้วมันกลัวมันจะอันตรายเพราะว่า ทำสระน้ำเราก็ต้องทำที่กั้นที่อะไรเพราะบ้านแล้วก็มีหมาด้วยเนาะกลัว วิ่งไม่ดูตาม้าตาเรือตกลงไปอ่ะ มัน หมาพวกนี้มันก็ว่ายน้ำไม่ค่อยเก่งนะหมาพวกเจ้าเจฟฟรีย์เจ้าออลี่โอลิเวอร์เนี่ยอืม ก็เลย นั่นแหละก็เลยมีไอเดียใหม่ว่าจะเผาถ่านนะคะ <laughs> เป็นหลุมอย่างดีเป็นเตาเผาอย่างดี ทีนี้ฟืนเอามาจากไหนฟืนก็โอ้ยนี่ว่าจะขายฟืนอยู่เนี่ย <laughs> มากมายมหาศาลเลยเกิน จาก พยาบาลฟอกไต อดีตพยาบาลในเครื่องแบบตอนนี้เป็นพยาบาลนอกเครื่องแบบ <laughs> เคยฟอกไตคนไข้อยู่ดีๆ จะมากลายเป็น คนขายฟืนคนเผาถ่านแล้วนะคะ อาจจะได้ จำหน่ายจ่ายแจกไปบ้างนะถ้ามันเยอะนะคะก็แจกจ่ายไปก็เดี๋ยวจะไม่ทั่วถึงกันนะ <laughs> ทำการตลาดซะเลย พอได้ค่าไข่ค่าขนมลูกๆหมาแมว ฟืนนี่ก็เยอะตอนแรกมีไอเดียว่าจะทำฟืนมาละสิบบาทนะนะ <laughs> จำหน่ายจ่ายแจกหน้าหนาวพอดีนี่มันจะหมดหน้าหนาวแล้วนี่ ก็เลยเผาเป็นถ่านดีกว่า ก็จะไปซื้อแกลบจากโรงสีเนี่ยไปวันนี้ก็แกลบเขาก็ไม่ไม่ไม่พร้อมนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปไปซื้อแกลบมาแล้วก็จะทยอยขนฟืนลงไปในหลุมอ่ะแล้วก็เอาแกลบ จุดไฟแล้วก็มันต้องใช้แกลบนะคะในการเผาถ่านนะเดี๋ยวค่อยแชร์แล้วกันสมัยก่อน พอจะจำได้คร่าวๆอยู่จริงใน YouTube ความรู้อะไรก็เยอะแยะแต่สมัยก่อนน่ะตาน่ะเผาถ่าน เผาถ่านใช้เองเพราะว่ามีลูกเยอะนะตาน่ะมีลูกสิบเอ็ดคนนะคะก็ ไม่ได้ร่ำรวยอะไรเนาะลูก ชาวบ้านธรรมดานี่แหละคนไทยสมัยก่อนก็ไม่ได้ มีลูกเยอะก็จะลำบากยากจนนะ ตอนที่ลูกยังน้อยๆอยู่เนาะก็เผาถ่านใช้อะไรประหยัดก็ประหยัดได้ก็ประหยัด แกลบนี่ก็จะไปเอาที่โรง โทนี่โทนี่ไปเอาที่โรงสี โรงสี คนรู้จักกันนะเขาบอกไปเอาฟรีแต่เดี๋ยวนี้แกลบต้องซื้อนะคะกระสอบละยี่สิบนะ เราก็ต้องมีต้นทุนนะ <laughs> ก็จะ <laughs> ก็จะได้ถ่านเดี๋ยวได้ถ่านแล้วจะเอาค่อยมาใส่ถุงนะทำการตลาดออนไลน์เผื่อมีคนสนใจเพราะว่าถ่านนี่ก็ เดี๋ยวนี้ว่าจะใช้แก๊สร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เชิงนะคะชาวบ้านชาวช่องถ่านก็มีประโยชน์เยอะนะ เอามาบดบดแล้วก็มาผสมดินปลูกนี่ก็จะเป็น ธาตุอาหารเสริมคาร์บอนเนาะ ซิลิคอนซิลิกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โทนี่ มีบุญ เอาไว้ไล่มาลงแมลงการเชื้อราแล้วเป็นถ้าเป็นก้อนป่นๆก็เอามาผสมดินนี่ก็จะเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์นะคะก็จะมีประโยชน์ด้านการเกษตรแล้วก็ เอามาหุงหาอาหารโดยเฉพาะนึ่งข้าวเหนียวเนี่ย นึ่งเตาแก๊สนี่ไม่สู้เตาถ่านนะคะ เตาแก๊สมันไม่ระอุมันมันมันสุกเร็วแล้วมันจะแข็ง เอ่อแค่ครึ่งค่อนวันข้าวก็จะแข็งแต่ถ้านึ่งเตาถ่านนี่ก็อยู่ได้จนถึงเย็นย่ำนะ แล้วก็เวลาเราจะต้มอะไรที่ต้อง ใช้ความร้อนนานๆนี่ใช้ถ่านก็จะ ก็จะประหยัดแก๊สนะโอเคได้แค่นี้แหละคุณผู้ชม วุ่นวายละ ว่ากำลังจะย้ายกล้าผักชีนะคะอันนี้ผักชีอายุเกือบสองเดือนแล้วเนี่ย อันนี้ก็เพื่อ ทำปลูกกินเองแบบอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะถ้าทำอย่างนี้ก็เพื่อการค้านะสิบบาท <laughs> ก็จะพยายามบอกแม่บ้านให้เขาหยอดไม่เกินสิบเม็ดนะคะอันนี้ก็ไม่ถึงสิบหรอกขนาดไม่ถึงสิบเม็ดแล้วนี่ คร่าวๆประมาณเจ็ดแปดต้นแล้วมันก็จะแบบ แย่งอาหารกันนะถ้ามัน เยอะๆเนี่ยกำลังดี ไซส์นี้กำลังดีเป็นต้นอ่อนผักชีแต่ถ้าเราอยากให้เขาใหญ่โตได้กว่านี้นะคะใหญ่โตได้ความสูงนี่เป็นสองคืบกว่าๆก็ยังได้นะเราก็ต้องเพิ่มสารอาหารให้เขาโดยการเพิ่มเปลี่ยนมาใส่ภาชนะ อ่าคร่าวๆเดี๋ยวบอกแล้วกันก็ประมาณเปลี่ยนมาใส่อย่างน้อยก็สี่สี่ห้านิ้วอันนี้อย่างน้อยต่อต่อผักชี หนึ่งถุงชำเนี่ยนะคะหนึ่งถุง กล้าผักชีหนึ่งถุงนะก็เปลี่ยนดินก็มาใส่ประมาณนี้มันก็จะโตขึ้นมาอีกหน่อยเพราะว่าเขาได้ดินได้ธาตุอาหารเพิ่มแต่ถ้าอยากให้แบบ อลังการงานสร้างเริ่มเทิมแล้วไว้ใช้เนี่ย ภาชนะรีไซเคิลนี่เป็นถังสีแต่ว่ากัด สีล้างออกกัดกร่อนยาวนานเลยนะ ก็ปลอดภัยใช้ได้อย่างสะดวกแล้วก็ นี่เอาเศษใบไม้ที่เรามีมากมายก่ายกองนี่รองก้นแทนขุยมะพร้าวแทนแกลบนะคะใครมีแกลบเยอะมีขุยมะพร้าวก็เอามาใช้แทนได้ แล้วก็ดินผสมนี่ใส่ลงไปนะแล้วก็เนี่ยเปลี่ยนถ่ายจากถุงชำ ถุงถุงดำเนี่ยนะ กล้าสิบบาทเนี่ยนะ <laughs> ถุงละสิบบาทเนี่ยนะ มาใส่เรือนี้ภาชนะแก้วกาแฟเอามาใส่นี่ค่ะ แล้วก็รดน้ำเลี้ยงต่อไปอีกวางไว้ในที่แดดค่อนข้างแดดแดดหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะผักชีค่อนข้างชอบแดดแต่ต้องให้น้ำที่เพียงพอนะคะถ้ารดน้ำไม่พอนี่ก็จะเศร้าสลดหดหู่นะ เขาก็จะไม่ชูชันไม่ สดชื่น เนี่ยมันก็ตั้งวางไว้คุณก็เก็บกินได้ตลอดเป็นผักล้มลุกอายุสั้นแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยก็คือตัดตัดแล้วก็แตกยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะเนี่ยแค่กินเล็กๆน้อยๆเนี่ยปลูกแค่ สองสามถุงชำนี่ก็กินได้ทั้งบ้านแล้วเนาะโอเคนะคะอันนี้ก็ประโยชน์เยอะนะแล้วก็ที่ที่แน่ๆก็คือเป็นผักอินทรีย์ปลอดเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะตามคอนเซ็ปต์ของเรานะ ได้สุขภาพแล้วก็ปลอดภัย นะคะปลอดภัยได้สุขภาพโอเค คลิปจะยาวคุณผู้ชมลูกๆเต้าก็วุ่นวายนะเดี๋ยวจะ ต้องทำงานการแล้วก็มีเคลมีอะไรที่ต้องเปลี่ยนถ่ายกระถางนะคะอันนี้ก็ มีนะคะ <laughs> มีจำหน่ายจ่ายแจกนะคะเดี๋ยวค่อยจะพาไปดูนะเคลกำลังงามอากาศเย็นช่วงนี้ นะจำหน่ายในราคาย่อมเยาวผักอินทรีย์นะคะปลอดภัยได้สุขภาพโอเคเราค่อยกลับมาเจอกันใหม่ขอบคุณที่ติดตามนะคะคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะนี่ลาแล้วนะคะดูแลสุขภาพด้วยบ๊ายบาย